สวัสดีค่ะ มิมนะคะ จากแผนกอะไหล่ค่ะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศงาน Service Day นะคะ ก่อนที่เราจะไปชมภาพบรรยากาศกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่เพจ คูโบต้าแท็ก นะคะ
สวัสดีค่ะช่างโจ
ครับผม
วันนี้ลูกค้าแจ้งอะไรคะเนี่ย
อันนี้นะครับ 47 ST นะครับ แจ้งเปลี่ยนซีลดุมล้อหน้าล้อสีพอตั้งนะครับ แล้วก็ซีลล้อหลังทั้งสองข้างเลยนะครับรั่ว เกิดจากการใช้งานมานานนะครับ รั่วครับอันนี้ก็เริ่มรั่วนะครับรั่วทั้งสองข้างเลย
โอ
ครับ
เค ช่างโจคราวก่อนเราไป service ข้างนอกเนาะแล้วก็มีลูกค้าสอบถามมาว่ากรณีที่แจ้งช่างไปแล้ว ซ่อมแล้วแต่อาการเดิมกลับมาอีก เกิดจากอะไรอะคะ
เกิดจากอะไรนะครับหนึ่งครับเหตุผลที่เราที่ไม่เป็นครับหนึ่งบางครั้งชิ้นส่วน ที่เราเปลี่ยนไป มันพ่วงกับลูกปืนสมมุติว่าเราเปลี่ยนซีลดุมใช่ไหมครับเราเปลี่ยนแค่ซีลลูกค้าบอกว่าลูกปืนใช้ได้อยู่ใช้ไปก่อนแต่จริงๆแล้วลูกปืนมันหลวม ลูกค้าไม่เปลี่ยนเนี้ยมันก็เลยไปพ่วงต่อไปมันก็เลยอาการเดิมมันก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
แล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนเนี่ยศูนย์เรามีรับประกันไหมคะ
การรับประกันของเรานะครับ50 ชั่วโมงการทำงานนะครับที่เราทำงานนะครับหรือว่า3 เดือนนะครับแล้วแต่อะไรถึงก่อนนะครับการรับประกันหลังการซ่อมของเรานะครับผม
ถ้าเกิดว่าในกรณีอยู่ในประกันก็คือสามารถโทรแจ้งได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ สุดยอดครับความดำครับน้ำมันครับ
ช่างโจคะถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันไอซีลเพลาตั้งเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกกี่ชั่วโมงอะช่างโจ
สกปรกมาก น้ำมันคาร์หน้าเราจะเปลี่ยนทุก800 ชั่วโมงนะครับตัวนี้
พอถึง800ชั่วโมงปุ๊บนี่ควรจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
เปลี่ยนถ่ายใช่ครับเพราะเราต้องเปลี่ยนถ่ายพร้อมทั้งชุดทั้งคันอยู่แล้ว
อืมถ้าเกิดว่าน้ำมันดำปีแบบเนี้ยมันจะเกิดผลยังไงบ้างคะ
หนึ่งเลยครับนี่ครับชุดลูกปืน ลูกปืนจะหลวมนะครับตรงนี้เนี่ยหลวมแล้วเห็นไหมครับเนี่ย มีผลเสียต่อชุดใบสีเดหมูข้างหน้าด้วยนะครับชุดเฟืองใบสีเดหมู ชุดนี้ครับผมชุดข้างในนี้
อ๋อ ช่างนนท์ทำอะไรคะ
เปลี่ยนซีลล้อหลังครับ
โอ้โห เราต้องถอดขนาดนี้เลยเหรอคะช่างนนท์
ใช่ครับถอดเยอะหน่อยครับ วันนี้
ช่างนนท์เอาค่าแรงเท่าไหร่คะในวันนี้
วันนี้ บริษัทคิดให้ครึ่งหนึ่งครับ เป็นงาน Service Day
โอเค แต่ว่าแรงช่างนนท์นี่ไม่ครึ่งนะคะเนี่ย
เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่วันนี้ เยอะอยู่
ช่างเดี่ยวช่างโจตอกทำไมอะคะ
อันนี้ตอกให้ลูกปืนกับเฟืองมันออกมาครับ เพื่อที่จะได้เปลี่ยนซีลเพลาตั้งครับ
อันนี้เอาเปลี่ยนเลยหรือว่าล้างทำความสะอาดเฉยๆคะเนี่ย
อันนี้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
โอเค
นี่
อ๋ออันนี้คือโคลน
ใช่แล้ว
นี่คือเกิดจากเราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
เปลี่ยนใช่ไม่ครับเวลามันรั่ว
ไม่ทำความสะอาดอ๋อรั่วข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับรั่วแล้วก็ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยน ไอ้ที่ดินเข้าไปกับน้ำมัน
คือถ้าทางที่ดีก็คือถ้ารู้ว่ามันรั่วแล้วก็รีบเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ช่างเดี่ยวทำอะไรคะ
ปรับตั้งขาคลัตช์ครับ
โอ้อันนี้คิดตังค์หรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้ไม่ครับผมนี่ปรับตั้งให้ลูกค้าฟรีครับเพราะว่าคลัตช์มันแข็งเดี๋ยวเวลาลูกค้าใช้งานไปนานๆแล้วคลัตช์มันจะหมดได้ครับผม
อันนี้อภินันทนาการจากช่างเดี่ยว
ใช่ครับ
<laughs> ช่างบี
ครับผม
5018คันนี้แจ้งอะไรคะเนี่ย
อันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำมันรั่วซึมที่ล้อนะครับ ก็คือตอนนี้อาการที่พบเห็นก็คือซีลดุมล้อนะครับ แล้วก็อาการที่พบเพิ่มเติมก็คือลูกหมากหลวมนะครับ ทำให้ล้อส่ายนะครับ
นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการซ่อมต่อไปนะคะ
ครับผม
ครับ
พี่เดี่ยวทำไม ทาอะไรดำๆอะคะ
นี้เขาเรียกว่าปะเก็นเหลวครับผมก็คือกาวดำนะครับ ป้องกันรอยรั่วครับผม
อ๋อใช่กาวดำตาช้างหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นของตาช้างของคูโบต้าครับ
มีสรรพคุณอะไรบ้างคะกาวดำตาช้าง
อันนี้เวลาเจอความร้อนมันจะไม่ ละลายครับผมมันจะทนความร้อนได้ดีครับ
อ๋อ นี่คือแนะนำให้ใช้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ของคูโบต้าดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นไงคะกับภาพบรรยากาศงาน Service Day นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้บริษัทคูโบต้าแท็กของเรานะคะ ออกไปให้บริการนอกพื้นที่เหมือนดังภาพบรรยากาศนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่แผนกบริการของบริษัทคูโบต้าแท็กแพร่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ